กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ในเขตเทศบาลตำบลนาเยีย วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาเยีย เปิดหูเปิดตาชาวประชาเปิดใจ เลือกผู้นำด้วยหัวใจเลือกคนดีเข้าสภา เลือกลูกหลานบ้านนาเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชน วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โปรดเลือก อ้อ เบอร์สี่ นันนภัสบุญแถมเบอร์สี่เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาเยีย คนรุ่นใหม่เปลี่ยนใหม่คิดใหม่พัฒนานาเยียเพื่อพี่น้องประชาชน ชาวเทศบาลตำบลนาเยีย เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่เด้อครับ